วันนี้เราอยู่กับแจ็คคิวโอหุยกันใน part ที่ หก นะครับทุกคน เดินทางช้านิดนึง เพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นเลยครับสำหรับซีรีส์ของโอหุยนะครับหรือว่าแจ็คหุยนั่นแหละ ตอนนี้เนี่ยค่าพลังของแจ็คหุยนะครับก็ยังอยู่ที่ เจ็ดสิบสามนะครับขึ้นมา หนึ่ง หน่วยถ้วน <laughs> นะครับจาก part ที่แล้ว เจ็ดสิบสอง part นี้ เจ็ดสิบสามนะครับค่าพลังณตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับอ่ะดูกันเองแล้วกันเอ้ยมี หนึ่งพันหกร้อย นี่หว่า up อะไรดีอะ rebound สักหน่อยแล้วกันนะครับ rebound เกมรุกเลย เราเน้นเป็นราชา second chance อยู่แล้วนะครับราชาจังหวะสองราชาเก็บตกนะครับ confirm ซีรีส์ของแจ็คหุยเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับผมก็เลยกดซิมเยอะ ตอนนี้เราแข่งกันไปกี่เกมวะเนี่ยสามสิบแปดเกมนี่ครับกำลังจะเดินทางเข้าสู่สัปดาห์ All Star แล้วนะครับตอนนี้เลเกอร์อยู่อันดับที่สามนะครับผมชนะ ยี่สิบหก แพ้ สิบสองเนี่ยครับส่วนอันดับหนึ่งของฝั่งเราเป็น Dallas Mavericks เหมือนเดิม อันดับสองเป็น Timberwolves เนี่ยแล้วก็อันดับสี่เป็นสเปอร์นะ Warriors อันดับหกเนี่ยครับอ่ะเนี่ยก็มีเล่นบ้างครับเล่นบ้างแล้วก็ซิมซะเยอะนะครับไอ้ที่ต้องเล่นอยู่แล้วก็คือ key game นะครับ key game ใน part แรกในในในครึ่งซีซั่นแรกนะครับผมเล่นจบไปแล้วนะ ดูตรงไหนว่าลืมเนี่ย <laughs> อ่ะครึ่งซีซั่นแรกนะครับเราทำได้แค่ badge เงินนะครับ badge ของ Dynasty นะครับก็จะได้ Speed Hustle Strength แล้วก็ Agility นะครับเราขาด Vertical กับ Brick Wall ไปนะ น่าเสียดายเหมือนกัน <laughs> รู้สึกว่าซีรีส์ซีรีส์นี้ผมไม่ได้ตั้งใจเล่นเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเล่นเป็นเซนเตอร์ทุกคน การเป็นเซนเตอร์เราไม่ได้สร้าง play เองไง ตอนที่เราเล่นจนหุยอย่างน้อยเราก็ได้ถือบอลนะครับได้สร้าง play เอง ถึงแม้ว่าจะโยนให้เพื่อนทำแต้มไปก็ได้ก็เถอะ แต่อย่างน้อยก็ยังลงเยอะกว่า กับการที่เราไม่ได้ถือบอลอะเรา off ball อย่างเงี้ย แล้ววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซิมเนี่ยครับ ซิมนะเนี่ยเกมแรกของ key game ครึ่งซีซั่นหลังเนี่ยครับเกมแรกก็ไม่ได้แล้ว เจอกับดัลลัส มาฟริกเก่งเกินนะเช็คหน่อยแล้วกันนะครับคาริเออร์วิ่งลง สี่สิบ นาทีนะครับทำ ยี่สิบสี่ แต้มเนี่ยครับดูก็ดอนชิดลูกรักของผมเนี่ย ยี่สิบสาม แต้ม แปด rebound แปด assist เนี่ยครับยิง สาม แต้มไม่ค่อยแม่นนะเราเนี่ย แล้วก็ไลฟ์ลี่ครับ ยี่สิบ แต้ม สิบสาม rebound เนี่ยครับเครทอมสันนะ สิบแปด แต้มนะครับแล้วก็ พี เจ วอชิงตัน สิบห้า แต้มนะครับส่วนฝั่งนี้นะโอหุยครับ สามสิบเก้า แต้ม สามสิบสอง rebound นะครับเจ็ด assist หนึ่ง steal แล้วก็ เอ ดี ลง สิบเจ็ด นาที กูงงมากช่วงหลังๆเนี่ย เอ ดี ไม่ค่อยได้ลง <laughs> มาครับ sim to key game ไปเลยดีกว่าเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นานไม่ได้ครับมันมีเพลง เอาแล้วมี trash talk เลยอ่ะขวามือครับผม outscore him หรือ shut him down เนี่ยครับข้างล่างจะเป็น tumble him Humble หน่อยนะ Stay humble หน่อยนะ <laughs> And he start cold ครับอ้าวเลยอันข้างบนนี้ถ้าเกิดว่าเราพูดเพื่อตัวเองใช่ไหมก็จะเป็นการต้องทำแต้มเยอะเขาใช่ไหมแล้วก็อันข้างล่างนี่คืออะไรทีมอะถ้า no comment นะครับ no comment มันจะคือที่เททัมจะขาแข็งป่าวะ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็ตอบกลับเนี่ยครับผมคอมเมนต์กลับนะแล้วก็ไปว่ากันในสนามนะครับแต่อันนี้ต้องเอาสกอร์เททัมเนี่ยมึงว่ากูทำได้ปะล่ะ <laughs> อ่ะลองสักหน่อยแล้วกัน
No, I had to say something to him.
อืม
Yeah.
ขอลองของสักหน่อย
No, yes.
รู้อยู่แล้วว่าจะทำอย่างนี้ฮะ
Done, but you already.
It's not an issue, Donna. I got
มันไม่มีปัญหาหรอกแน่เชื่อฉัน
If we lose, I don't want to see even one photo of the two of you at Korean barbecue.
ดอนน่า เอ อให้มันแน่จริงกันแล้วกันอย่าให้เห็นนะว่าไปร้านปิ้งย่างเกาหลี
The optics would be horrible.
อ่ะ
Are we clear?
Yeah, yeah. M P, you sure you got this?
ทำไมอ่ะ
Don't worry about it, man.
เฮ้ยไม่ต้อง ห่วงเพื่อน
No, I got this.
ฉันจัดการได้
All right, man.
คนอื่นเขาเปลี่ยนชุดกันหมดแล้วเหลือมึงเนี่ย get ten more points นะครับผมให้มากกว่าเจสันเททัมและชนะเกมครับไป let's go อันดับเท่าไหร่อ่ะเฮ้ยแต่ว่า ชนะยี่สิบสาม แพ้ยี่สิบเอ็ด เฮ้ยฟอร์มมันลุ่มๆดอนๆนี่หว่า <laughs> ในฤดูกาลปกติเนี่ยครับของบอสตันเซลติกเนี่ยมีตาตุ่มเนี่ยโหผมต้องเจอกับคริสตัปพอซิงกิสเนี่ยครับ นี่เลยครับ key matchup เดี๋ยวมาดูกันครับว่า เล่นกันในเกมนี้บอกเลยว่า tip off ไม่ได้ มา แล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแล้วกูจับตาตุ่มเมอ โอเค ไม่ดีจริงไม่ดีจริง แล้วผมแล้วผมตัดห่วงครับ มาครับผมแต้มแรกของเรา
It's not easy winning any award.
อือ
Only one guy gets to be Defensive Player of the Year.
แล้วทรงผมนี่ใกล้เคียงกับ
With that said, M P is gonna
ยูนิคอร์นเลยไปใกล้กล้องไปแล้ว
have to step
ตัวทะลุ ทิ้งได้ไหมพอซิงกิสเจอกับกูไว้ใจมึงไงดี จะฮุกใส่สวยมาก ไปดีโล เออออสตินรีฟเจ็บเนี่ยครับผมผมก็เลยจัด ดาวตัน แคเนตเนี่ยครับ ลงเป็นตัวจริงแทนเลยตำแหน่งสอง แล้วเสร็จแล้วเปล่า เอ้ยออกครับ พี่ <laughs> เจพี่ทำอะไรอะสกรีนพี่ยิง เอ้ยคเนตสามแต้ม สวย สวย เน็ตขนาดครับ
Is deadly
<laughs> เน็ตขนาดครับ สำหรับ Quest Personal Goal นะครับที่เป็นครึ่งหลังซีซั่นนะครับผมต้องทำ rebound เกมรับนะครับสิบครั้ง แล้วก็ชนะเกมด้วยครับเป็น key game screen คเนตคเนตมาขวาดิเฮ้ยพี่เจมว่างไม่ให้ พี่เจมอีกทีพี่เจมพี่เจมว่างแล้วแต่ไม่ให้ ดาวตันมายัดใน อืม เกือบเกือบโดนจกเลยเนี่ยบอกเลยนะดีนะเขาเสียจังหวะนะครับ หือ ตั้ม เกือบขี่คอตาตุ่มมาโทษที ตัดผมมาใหม่มันโหดครับเกี่ยวปะ เมื่อก่อนหน้านี้ผมมันยาวไง เออกระโดดเข้ากระโดดออกแล้ว ลมมันพัดผมเข้าตา <laughs> มึงยาวกว่าทรงนี้เท่าไหร่กันกันเชียวเฮ้ยพัดก่อน ตาตุ่มยามึง เฮ้ยยิงดื้อๆของเจเลนบลาวเฮ้ย พี่เจมพี่ พี่เจมใส่เลย เอดี ใจเย็นเพื่อน กูมาไม่ทันด้วย พี่เจมครับ เจมฝากที่ดีโลกูตัดหัวมาแล้วเฮ้ยได้อยู่ครับ หมุนตัวสักหนึ่งรอบ
Kevin, over his career, on average,
หมุนทำไม ไม่รู้
he's missed about thirty games per season.
จังหวะมันได้ครับ
But that's not an uncommon problem, as you know,
เอ้ยคนนั้นมัน ไอ้คนนั้นมันคนที่
for players who stand well over seven feet tall.
ที่มัน ชอบทำคลิปอนิเมะอนิเมะปะ ผมคุ้นๆนะเหมือนเคยดูเฮ้ยเจ้า โอ้โห มือกูจะตบหน้ามึงอยู่แล้วเพื่อนยังยิงลงอีกอะ พี่เจมส์พี่เจมส์เอ้ยอะไรวะท่าอะไรวะเนี่ย รีฮึบกูฮึ เอ้ย ยิงลงไปนั่นอ่ะ
Now it's up to the players to make sure
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยใช่ปะ ใน YouTube ผมเคยดูนะเว้ย ในบ้านน่ะ What What ในบ้านอ่ะไอ้เหี้ย สับขา สับขาแล้วมุด มุดไม่ได้แล้วนี้ชิบหาย เอาไว้อยู่พี่เททัมเอาเสร็จแล้ว โอเค รันสิบสองขอบคุณมาก <laughs> นาทีครึ่งรันสิบสอง นำมาอยู่ดีๆให้กูขอบคุณอื้อ มึงต้องอย่างนี้เพื่อน ผมบอกตัวไม่ได้แล้วครับโทษที น่าจะวิ่งต่อให้สุดเมื่อกี้ อะไรอ่ะ อะไร ตะตุ่มแม่งสติลสองที อื้อโอ้โห มาเททัม ตามเดียวเอง เททัม อย่าอย่ามาหลอก อย่ามาหลอกกู หืม อย่ามาหลอกกู ช่วงนี้เกมรับผมเอาเรื่องอยู่นะอ้าวแล้วโอ้โห
Glass here tonight, guys.
เฮ้ยลงได้ยังไงอ่ะ ไม่ยิงแสกหน้าเก่งจังวะตาตุ่มเนี่ย เฮ้ย
Tatum has ways to hurt you from every area on the floor.
กูถามจริงเนี่ย แม่งไงลูกนี้กูกด สามแต้มมาเก้าเก้าจริงๆนะ ไป ดี ดี เออ กูโดนอีกแล้ว take foul พ่อเนี่ย take foul เนี่ยกูมีทุกเกม <laughs> บอกเลย ไอ้ฟาวจังหวะที่เขาจะเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์โต้กลับนะครับ counter attack เนี่ย
And it's M P in at center.
เอ ดี screen ครับ
For the Lakers.
สกรีนอีกชั้นหนึ่งมีคนว่างมีคนว่าง
Launches a three.
มึงยิงไม่ลงนะเพื่อนอือราชา second chance
Kidding me? Extra effort goes the way of M P for the score.
ราชัน ราชาจังหวะสองเนี่ย
Learning
ผมไม่อยู่นี่ใครไม่เบรกเลย
take over
มันซอยเท้าดิ อ้าว
your teammates is a big part.
มันซอยเท้าแบบนี่ขนาดผมมี ghost skill ผมยังวิ่งวิ่งเหมือนไม่ทันอ่ะฮึบ
Here's M P. Rebound
กูจะ dunk ชิบหาย
as much as ten.
คอเน็ต
Game matched up with the Clippers. A tough loss there.
Well, when you're facing a team that's
กูหยอดไม่ลงอยู่แล้วกูจะ dunk
crowd's energy, you have to bring your A game, and they didn't do that defensively.
สวย เพื่อน
Yeah, when you have a defensive showing this poor, it's normally
ขอ
In the playoffs, but most
เก่งมาก
can you motivate and
ก็เจอเลบรอนเจมส์ด้วย
that leadership quality is
ไอ้ตัวนี้ตำแหน่งอะไรอ่ะ
coach over the top.
เรียบร้อยครับ
Taken away by Holiday. And pushing it up. Here's Boston.
โอเค วิ่งไม่ทันเห็นเห็นเลยกูวิ่งไม่ทัน
Porzingis kicks to Holiday.
บอกเลยกูวิ่งไม่ทัน
Reddish grabs the rebound. M P passes to Davis.
สกรีนเอ้ยกูสกรีนให้มึงมานี่ดิ
Screen for Davis.
อะไรวะเนี่ย
Back to M P.
ราชา second
Stop the run.
chance
M P gets the job done inside.
Yeah, it's so rewarding as
โอ้โทษทีป่ะ
to see a young
คนนั้นอุตส่าห์มาดูเรา โอ้โห น่าจะโดนยับครับคาบ้านแน่ๆคาบ้านแน่ๆวันนี้
Here's Tatum.
วันนี้คาบ้านแน่ๆโอ้โหดูดิ
Layup off the glass.
มันเริ่มมาแล้วช่วงแรกๆมันงงๆครับมันเจอเรา
dominating.
อันนี้มันปรับตัวได้เลยครับยี่สิบหกแต้มเลยนะ
Teammates are smart,
พี่เจหลุดเข้าไปแล้ว
getting him the ball.
And maybe the most storied
ได้ฟาวจากตาตุม
ever.
ตุ่มฟาวสามครับ
I think that LeBron's exceeded expectations at the pro level.
อ๋อ ไปนั่งนะครับเททัม
Free throw line for him in this one.
And you know, guys, he had a big game at the free throw line
เอ้ย พอกูเลย
last outing.
Knecht, he's checked in for Cameron.
เลบรอนเจม free throw พอกูเลยชิบหาย แต่ผม free throw ยี่สิบห้านะเว้ยบอกเลย
And the
นะครับเอากูฟาวสี่เหรอ นั่งกันดีฮะ
first half.
นั่งครับยาวๆครับฟาวสี่ป้าบอ้าวนั่งประมาณ
He's checked in for the Lakers.
สิบห้าวิถ้วนครับช่องว่างสิบเอ็ดแต้มนะครับเจมพี่เอาไม่วิ่งสุดเจม
LeBron passes to M P.
อื้อ
And M P throws it down.
And way to finish and cut into that lead a little bit.
มา
Yeah, but look at
อย่างเดียวที่เราทำได้
basket, guys, still shaking.
ณตอนนี้
With Brown playing small forward. The post pair, Tatum and Porzingis.
เฮ้อ
And it's Holiday in at the point guard.
เฮ้อ เออ
And M P
บอกแล้วอย่าให้เข้ามา
And no doubt they'd love to see him get a lot more
ถ้า ดังเป็นโดนครับ แต่ถ้าหยอดเป็นหลุดแน่นอน
opportunity.
And that deficit played here
ฮอลิเดย์ครับ
Pass to
ฝากมาที่เทมเอ้าตูกูสไลด์หาย เอาดาวโดนโดนสวย พี่เจมี
Now here's James.
พี่เจมีเอดี
Covered by Brown.
โอ้โห สวย
Davis finishing it off. Porzingis.
พอซิงกิส คืนมาครับเทม
Tatum
มึงจะมาซ้ายมึงจะมาขวากูรู้
Tatum draws
เอาเฮ้ยจะมา
wide open. He fires. Good, and it's Tatum picking up the assist.
จะตามทันจะตามทัน double team หาพ่อมึงไง
Tatum against M P.
เทมโอ้ยโอ้โหโดนบล็อกไปหนึ่งดอกพี่เจมตัวเตี้ยโอ้โหโตกลับไม่ได้ว่ะ กูตัวติดกูตัวติดกูตัวติด ประกบใครประกบใครเฮ้ยโจ
Here's the three.
สวย
The Lakers with the rebound.
Well, the defense got lucky there. More often than not, he's
ฉีกใต้แป้นมาเฮ้ยสวย
M P slamming it down.
สวย
That's a young, creative mind
กดขวาตั้งนานไม่ไม่ขึ้นนะครับสแลมแคม
And that last
กดซ้ายทีเดียวที่ขึ้น
the A T and T five G
เอ ที แอนด์ ที ไฟ จี Slam Cam เลยว่ะ เออ
Holiday, the pass.
จะลุยเหรอ ยังจะลุยเหรอ จะลุยเหรอ จะลุยเหรอ ลุยแน่
Against Tatum.
ลุยแน่สกรีนมาแล้ว
Porzingis with a
ลุยแน่
M P.
ลุยระวังข้างในสวย เฮ้ยข้างใน ดาวตันคเนต ดาวตันคเนต
And it took a terrific effort at
มา แล้วพวกกูมาแล้ว
to sustain this run.
So two things happened that drove me into coaching.
ทำทีละสองแต้ม โดนบอดยิงทีละสาม
Number one, I loved baseball and I couldn't hit one.
แต้ม ตามไม่ทัน
So
โอเค
that was out. And I wasn't a good enough basketball player to go on that way.
เอาให้ ได้นะ ติดสกรีนครับ
So if I wanted to stay involved in the game,
เวดิช ยังไม่ไปนะสกรีนแล้วยังไม่ไป
that's when I knew I wanted to be a coach.
เอายิงดื้อๆโอ้โหแล้วลงด้วยไง
In his background.
อดทนไว้ก่อนอย่าให้มันห่างกว่านี้
Brown outside.
เดี๋ยวจะมีโอกาส แต่โอ้โหโยกโยกกูหายเลยโยก
And another basket for Boston.
Well, he's been nothing short of fantastic this game.
โอ้โห เก่งเหลือเกิน
And he has what a difference a half can make.
ไม่น่าไป ท้ามันเลย
As much as he struggled in the first two quarters, he certainly made up for it with his play in the second.
น่าจะปล่อย ปล่อยไป no comment ไป นะฮะ no comment ไปแล้วก็ทำหน้าที่เราไป ไม่น่าไปท้าดวลมันเลยหาย
A lot of contact
คนละตำแหน่งเลย
so he'll shoot two here. That one on Davis.
วิ่งสู้มันไม่ทัน
Jayson Tatum,
เกมรับก็ไม่ได้เกมลุกก็ไม่ทัน
a model of consistency across the board.
The numbers are pretty similar, and the effort never wanes.
ไม่น่าปากดีเลยกู
Lakers with some changes.
ให้ถูให้ให้ถูบอลให้กูถือบอลด้วยอาจี้
Another miss.
โอ้โหไอตัวนี้ก็วิ่งเร็วกว่ากู
For the quarter.
ขามันยาวเฮ้ยต้องม้วนตัวอาศัยม้วนตัวเข้าเอาครับ
Great pass to hit him in
เอาม้วนตัวเข้าเอานี่ถ้าเป็นคริสตัฟพอสกิสแม่งโดนกูไปแล้วหลาย play เนี่ยครับแต่แม่งเสือกเสือกไปปากดีใส่เททัมต้องมาปิดมันทั้งเกม
seven for sixteen the second half.
เกมลุกก็โดนมันปิด
A bit under fifty percent.
ขยับตัวไม่ทันเซ็งว่ะ
Here's Pritchard. He's guarded by Russell.
น่ะ ฮึบโอ้โหแล้วตัวสไลด์ไปไหนอะ
Sinks that one.
He thinks he should have had that one. Even harder on
มันก็ได้แค่นี้นะ
Good look like that.
แต่กูวิ่งติดเพื่อนอีก
Ah, there's Tatum's range.
เจริญแหละ
And that's another.
โอ้ยนะ
Defense is hoping that they don't
กดข้าม cutscene กดปุ่มอะไรนี่นอกจากกดกดกดปุ่ม X เนี่ยอ่ะเนี่ยเรียบร้อยครับมันวิ่งไม่ทันเว้ยมันวิ่งไม่ทัน
It's hauled in by M P.
เลดิช
Trail by twelve.
มาเดี๋ยววิ่งมึงออกมาก่อน
Reddish the pass to Vanderbilt.
เนี่ยเห็นป่ะถ้าผมเจอกับคริสตัฟพอสกีสแม่งโดนไปแล้ว
By M P.
แม่งโดนไปแล้วตามผมไม่ทัน
He, he can really fly it.
เราตามกันอยู่แค่สามแต้มนะครับแทรชทอล์กนี่ไม่สนใจละทำแต้มเยอะกว่าตาตุ่มเนี่ยไม่สนแม่งละ
Their next game is in San
เนี่ย น่าจะไม่ได้มันสี่สิบแต้มไปแล้วนะตาตุ่มอะไปพี่
Six played on the road.
พี่เนี่ยยิงสามแต้มใส่ฮุบแล้วเป็นราชา second chance
Rui Hachimura.
เต็มที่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 โอเคมันมามันยิงเร็วมันยิงเร็วโอ้โหมาไม่ทันเนี่ยโอ้โหกูกดก่อนแล้วแต่กูก็ยังไม่ทันครับ
And they have been
โค้ช skill ยังไม่ทันครับ
from deep, and you see
นี่ห่าเอ้ย
trying to react, but to no avail.
เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นคริสแตปแม่งโดนไปแล้วนะอันเนี้ย
There's not a whole lot you can do.
แต่เพนตาตุ่มแม่งรู้ทันครับไม่ได้รู้ทันหรอกมันเร็ว
Here's Pritchard.
มันมาอีกแล้วมันมาแผนนี้อีกแล้วกูโดนกูโดนอีกแล้วเนี่ย
Again from deep. By three.
มึงมา ยกขวา
Outside.
เอาแล้วมึงไม่ตามตัวทีอย่างนี้เลยยิงไม่ลงครับเป็นคนอื่นมายิงข้างหน้า
Look like that. He's very gifted at making
เป็นกูได้ยิงลงเงาลงเงาใช่ไหม
pay.
Davis with
กูลุยนะกูลุยนะกูลุยนะเพื่อน
Comes in.
กูลุยนะเว้ย
Dunk by M P.
Get used to seeing that over the
ลากไปกดเองครับเนี่ยเหมือนจนหุยเลยเหมือนจนหุยเหมือนไอเวอร์ซันเลยได้สกิลแล้วลากไปกดเองครับไถไปดังเองแม่งเลยมาเดี๋ยวถ้า
Quarter of play, about two minutes.
กูตามไม่ทันแล้วฮุบจุ๊บโอ้โหเต็มที่แล้วเพื่อนสวย
Rebound by the Lakers.
กูเต็มที่แล้ว
That wasn't a bad shot.
มีใครมีใคร
Defense playing a
พี่เจพี่
loose there.
โอ้โหฉากสวยมากแล้วซุปแต่ยังมี เอ ดี เก็บครับ Second Chance
Minutes gone here.
เอาเซ่ครับ เจอพี่เจพี่เจมจะจกยังไม่ได้ อย่าให้ตาทุ่ม ตา ตาตุ่มกับตาทุ่มเททับรวมกันเป็นตาทุ่มแล้วกู โอเค วิ่งฉีกนะ วิ่งฉีกนะ ฉีกนะ เอดีเข้าไปแล้ว โอ้ แต่มีคริส คริส คริสตี้ ใจเย็น ไอ้หนู
In the long run,
ไอ้หนูใจเย็น
can't settle for bad shots.
หนูใจเย็นเราสู้ได้ตอนเนี้ย โอ้โห แล้วคาเน็ตเจอกับเคอร์โคคาคูคาเน็ต
Pocket next time.
ถุย มา ยก มึงมาขวา มึงมาขวากูรู้ ฮุกชูมึงโดน มึงโดน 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 เอ ดีมี เอ ดีเข้า เรียบร้อย
Yeah, the
เพื่อนกูเก่งมากตอนนี้
flexing on them there.
<laughs> เพื่อนผมเก่งมากตอนนี้นะครับ มา เจอใบตรีวะ มา มึงมาไหน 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 มึง มึง มึงมาไหน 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 ตอนเนี้ย เต็มที่แล้วว่าผมต้อง active ตัวเอง concentrate มาก ตั้งสติ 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 มันต้อง มันต้องเล่นเองพี่ชาติ เรียบร้อย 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 มีพี่เจมส์นะ ใจเย็น กูมาแล้วเพื่อน เอาโอ้ย แม่งเอ้ยมันยังตามมาเก็บทันอีกอะ แม่งเกินไป โอ้โห
It may be a cold shooting night for things to go wrong.
จัดครับ
They just have that much of an advantage.
เออ ราชา second chance ราชา second chance
Yeah, that's a big miss right there.
มา
Now only a one-point lead.
เราไม่มี ghost skill แล้วเราจะตามมันทันไหมเนี่ย เอายิงดื้อๆเลยเหรอ อืม ฝืนนะ ฝืน พี่เจพี่ พี่เจพี่ ฮึบ เรียบร้อย <laughs> มาอีกไหม มาแล้วจริง ฮึบจุ๊บ โอ้โห สี่สิบเก้าแต้มแล้วชิบหาย
Behind, he's been
ทำสิบแต้มให้เยอะกว่า
can't do it all by
เอาอะไรไปทำตามนะฮึบจุ๊บฮึบฮึบมา มา
The defensive effort
สับขา สับขาเต็มที่แล้วกู
great.
ผมเต็มที่แล้ว
Love that.
เนี่ยมันตามทันตลอดเลย ปะ
And also, guys, they've been showing how dangerous they are
เอาสามแต้มของคเน็ตครับซึม สวย
floor. When they see a chance to get easy points, boy, they just
มา เราไม่มี ghost skill แต่เรามี take over
And you have to run Knecht off his spot.
take over ผมบวก all defense นะครับ
He's very comfortable.
ไม่รู้ช่วยได้หรือเปล่า all defense all defense สักทีแล้ววะทีแล้ววะกูไปดักรอ โอเค อ๋อ โอ้ดีมีเชฟหาย มา ยิงเองครับคริสแตพอซิงเรียบร้อย เวลาเหลือเยอะนะเว้ย สามแต้มเองเฮ้ยเอดียิงสามแต้มตรงนี้ของ โอ้โห
And over the course of his career, Davis has become
เนี่ย เอ ดี ลงมันก็เป็นอย่างนี้เว้ย นะฮะ ห้าแต้มติดเลยครับ
So just about forty-six percent on their field goal
นี่แหละ Big Three you know you know what I'm saying
Here is Tatum.
ตาตุ่มสวิตช์กันแล้วครับผมตามไม่ทันโอ้แล้วหมุนตัวมาหลบโดนบล็อก <laughs> เรียบร้อย แม่งมีมึงกูกูก็ สบายใจอ่ะ <laughs> ก่อนหน้านี้มีแต่เลบรอนเจมส์ มีมึงกูก็สบายใจตอนเนี้ย เจมส์พี่ เร็วๆเลยปะมี เอ ดี นะ วิ่งหลอก โอเคข้างนอกมีโอ้โหสามแต้มอีกเลยหรือเปล่า เดลตันคันเนต หยิบมากับมือ <laughs> เลือกมากับมือ หลังจากที่ออสตินรีฟเจ็บ นะครับ มันจะเป็นเจเจเรดิกมันจะเอาคนอื่นลง ที่ไม่ใช่เคอร์เน็ตเนี่ย นะฮะ ยิงเร็วปะไกลไปอันนี้ ไกลไปอันนี้สกรีนเหรอกูดักรอเลยอันนี้โอเค ข้างในสวยมากสวยมากสวยมากมาก กูวิ่งฉีกก่อน วิ่งฉีกโอ้โหดูมันรู้ทันดิ จะตัดห่วงซะหน่อย เดลตัน แข็งจัดเฮ้ยยิงเลยเหรอเพื่อน อือหือเกือบไป เกมรับของเขา
Shot he wanted inside, but somewhere on the play, he just lost focus.
เจมพี่ เจมพี่ไหลมา เข้าไม่ได้ เอามีคน double team นะกูสามเหลี่ยมใส่ แล้วเป็นเคอร์เนต
Davis with the assist.
เดลตันคาเนตครับ all stat defense นี่เนี่ยมันรู้ทันมันรู้ทัน แบบถ้าเป็นเซนเตอร์คนอื่นโดนไปแล้วเนี่ย แล้วพลิกตัวฮึบตึบอื้อ อืม อืม ห้าสิบหกแต้มเหรอ เฮ้ย ห้าสิบหกแต้มเหรอ สี่นาทีสี่สิบต้องยิงสาวแล้วครับ โยกยกซ้ายมึงจะมาขวาอยู่แล้วกูรู้อ้าวมาซ้ายเหรอ มาซ้ายเหรอบล็อกไม่โดนโอ้ยเดี๋ยวอะไรวะ สเวนแล้วพลิกตัวเข้าไปข้างใน เฮ้ยไม่ได้ มึง strength เจ็ดสิบเอ็ดกู strength สี่สิบสอง <laughs> เข้าไม่ได้ นะครับ แต่ตุ้มโอเค เกือบโดนบล็อกวีฮึบโอเค โอเคไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบแล้วฝากที่ เดฟกูหูมันจบได้ยังไง
Rebound numbers like the ones
สับใส่ซะด้วยสับใส่
he's had tonight.
สับใส่ซะด้วยสับใส่ซะด้วย แล้วซอยขา ซอยขาแล้วอ้อมมาไม่ได้ว่ะ อ้อมอ้อม เรียบร้อยอันนี้ เอ้ยยังได้อยู่เหรอเฮ้ยปึ้ม เรียบร้อยครับผม
The Lakers take the win. Some good competition, but the home
เราทำเอาสกอร์ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ
focused, I think, made the
ผมไม่เอาก็ได้ครับไอ
The first step to becoming a good team is your ability
อ่า นะครับ trash talk อะ เอา personal goal ดีกว่า
to win at home. And they really seem to revel in
นะครับ เอาชนะไปครับและ วี ซี มา หนึ่งพันสองร้อยสิบ เนี่ย เฉลี่ยต่อเกมผมจะได้ วี ซี ประมาณนี้แหละทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเกมไหนผม skip ข้ามไปเนี่ย ผมจะไปบวกรวม <laughs> เนี่ยครับผมจะไปบวกรวมเองกันแล้วกัน แบบว่าตีต่างว่าเฮ้ยกูเล่นเองนะแหมเกมละพัน maybe keep your mouth shut next time ครับโอ้โหคราวหน้าเนี่ยหุบปากไปได้ เอ็ม พี ขอโทษครับ